อันเนี้ยไอไอไอโซลาร์เอทมันขายทั้งโซลาร์เอทและขายทั้งไอ เคสตาร์ไง
นี่วิธีกินของเชฟเรืองครับ
เซลล์โซลาร์เอทอ่ะ
โอ้หน้าขาวเบิ่นๆมาเป็นดาราเลย เรียบป่ะครับ นี่
แยกแบตแยกอินเวอร์เตอร์
แล้วห้องมันต้องมี
แยกโมดูล
ห้องเก็บแบตเตอรี่และมีแอร์ป่ะ
ไม่ต้อง
อุณหภูมิ
ชิมต้มอึ่งก่อนนะ
ก็เหมือนพี่ติดอินเวอร์เตอร์ไว้ตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นไง ทุกยี่ห้อ
เฮ้ยแต่แต่ที่เราไปที่เนี่ยต้องไปดูเรื่องระบายความร้อนได้ด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวได้งานก็ด้นนี่
อืม
เราไม่ได้คิดเองหรอก
เราไม่ได้คิดนะเขาจัดการเอง
บางจากก็คิดไปแล้ว
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเรื่องอะมะนาว
อืม
ปาดไปแล้ว
อืมใช่ครับ ปรับไปเลย อืมน้ำมะนาวแล้วพอดี มาพี่พิทักษ์ชิมอ่ะ ผัดเผ็ดเม่น เชฟเรือง โอ้โห เยี่ยม
ไอ้ไอ้นบ
สุดยอดเลย
ไอ้นบได้โทรคุยกับ ตำนานบ้างวะนบฮาตาลิอะได้คุยกันไหม
ไม่ได้คุยพี่เบียร์
เงียบไปเลย
คุยกันอยู่ในเฟซแค่ในเฟซเหรอ ซิมเบิ้งลูกพี่ เนี่ย ฝีมือเชฟเรือง สุดยอด <laughs> แม่พี่เบียร์แกไปอยู่ป่าอยู่เขานู่นพี่นพอ่ะ
ก็มัน มัน
เขา
เอาแล้วมิเตอร์
ก็เขาคอสามเฟสมาตั้งแต่แรกแล้วเป็น
ทดสอบทั้งสามเฟสเลย
พียูด้วยเออ
กี่แอมป์วะ มิเตอร์
ไม่จำไม่ได้ละ
อืม
ห้า ห้าสิบห้า
สุดยอดครับ
สี่สิบห้า เชียงใหม่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่เหรอ
ไปพักผ่อนด้วยเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทำอะไรลำปางวะ
จะมีปัญหาใช่ไหม ได้ได้ได้
ฮะ
เฮ้ยสูงเท่าไหร่เนี่ยพี่ครับ
มีได้ยังไงมีด้วยเหรอมีงานส่วนตัวเปล่า
ไม่ไข่เหรอ
ทุกวันนี้เป็นมวยนะ รับจงรับจ็อบเป็นนะทุกวันเนี้ย
งานส่วนตัวหรือเปล่าลำปางอ่ะ
เห็นไหมพี่เรืองตลาดบ้านพาเลย
อ๋อเมื่อกี้มึงแวะแวะพาเหรอ
ใช่
มีเห็ดเผาะด้วยนะ
ถุงละร้อย
แต่เห็ดเผาะไม่รู้ไม่ได้ถามว่าแพงเท่าไหร่
โอ้ยอย่าไปกินเลยแพงเกินสามสี่ร้อยเลยวะ
ลิตรนึงอ่ะไม่รู้มันขายเท่าไหร่ ใครหยิบมั้งอ่ะ
อันนี้อึ่งอะไรพี่เรือง
ย่าง
อึ่งย่างเหรอ
อืม
ไม่ใช่ข้างลายเหรอเขาเรียกข้างลายเลยครับ
อืม
คือมันเหมือนกัน
เหมือนกันอันเดียวกัน
อันนี้เป็นลวกแล้วนะครับ ลวกเราก็ล้าง ไม่ไปซื้อตัวไข่มาละ
ว่าจะเอาตัวไข่นั่นแหละ
น่าจะหมด
ว่าจะซื้อไข่ปลามายัดท้องมันอยู่ ไข่อื่นทำไมเป็นสีเหลือง
อย่างน้อยก็ได้กินแล้วนะอึ่งปีนี้ มีทางนู้นได้กินไหมล่ะ
ได้กินอยู่ร้อยเอ็ดรอบนึงอยู่
ใส่พริกอะไรเนี่ย
พริกแห้งอยู่ เผา
พริกแห้งมีมีพริกแห้ง เอาพริกแห้งมาคั่วเหรอ
คั่วหอมด้วยเลยกับพริกแห้ง
หอมไอ้นี่นะ
อืม
ไอ้ตะไคร้คั่วไหม ไม่ต้อง
ต้องแต่แต่คั่วหอมนะ
ก็คั่วใส่รวมกันหมดเลย ก็เลยลุกหนีกล้องตลอด นี่ให้ติดหรอกนะ ฮะ แสดงว่ามีคดี คนไม่ดีอย่างนั้นนะ
อันนี้เยอะเยอะเดียวกับไป เจอไฟใหม่มาก็ ต้องเอายี่ห้ออื่นไปเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คั่วแล้วมันก็จะหอมเครื่อง เหมือนต้มโค้งเลยนะ
ใช่ถูกครับ
เกลือครับเชฟเรืองใส่เกลือไปแล้วครับ กับข้าวที่ไหนมันกับแก้ม กับข้าวทอดไข่กินเลยพี่
อืม
ไม่ได้กินยากเลย โอ้ใบกะเพราก็มี แต่ใบมะขามก็ขายอย่างแพงเลยกำหน่อยน้อยหนึ่งยี่สิบบาท
ฮะ
ใบมะขามอ่อนอ่ะ
ทำไมมันแพงอ่ะเชียงใหม่ต้องถูกดิ
เชียงใหม่อ่ะแพงตัวแพงเลยเขากินเยอะ
เหรอ
นี่หาแนวจะเอาบ่
เฮ้ย คือว่าจังซั่น
ไม่ไม่เหมาแล้วนะครับขนขึ้นรถเลย เอาเฉพาะที่ใส่ท้ายรถได้ สุดยอด
ตื่นฟ้ามา ลงเหลงลงเหลงใช่ไหม
ลงเลย ไม่ผิดหวังเลยเอารถคันนี้มาไม่ผิดหวังเลย
เต็มรถย่างเลย เดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
ว่าลืมบุหรี่เปล่าวะ ว่าตัววะ
โค้ชบอกอ่ะ
แล้วงานงานอะไรอ่ะ น้ำไม่อยากลืม แล้วก็ไว้ยัดไว้ที่รถเดี๋ยวเกิดตอนเช้ามา ลืมอีก
<laughs> ภาคไหนกันเนี่ย
อะไรนะ
ภาคไหนกัน
ยังไม่รู้เลย
ต้มอึ่งเชฟเรืองครับโอ้ ไปเปิดผิดสีแล้ว
เปิดอะไรโซดาเหรอ มีที่เปิดโซดาป่ะเนี่ย
มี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  ทุกอย่าง โอ้ เปื่อยยัง
กำลัง
ต้องเปื่อยๆนะ ดูกระดูกชั่ว เชฟเรืองมาเยือนเชียงใหม่ครับ พี่บีต้องขายมาพริก
เป็นมือเป็นมือบ่เป็นแหม่ ห้ามือเป็น หมดทุกหลอด
เป็นไรไฟตกเลย
เออกระทิบ
ไปบ้านหรือไฟอะไร
ไปบ้าน เช็คเบิ่งกันมาสองร้อยยี่สิบ
ต้องโซลาร์เซลล์แล้ว นี่เขาเลี้ยงเขาซื้อของไปกินดีๆเนี่ยเขาอยากจะทำโซลาร์เซลล์เขาเลยเขาซื้อเขา off-grid hybrid อะ
เออหัวเว่ยยังไม่มี
นานแล้วเหรอ
ปีหนึ่ง ผมทำที่หนองบัว
มีแล้วนะ
แล้วก็ทำที่
ทำเองหมดเนี่ย
แกงพ่อ พ่อทำ
อ๋อ
เรียกว่า
มันมีคือเราไม่ขายที่ตก
อืมอืม ต้องต้องซื้ออินเวอร์เตอร์หัวเว่ยอย่างเดียว แล้วแม่ง อ่าพอบอกอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยต้องใช้แบตหัวเว่ยแบตลูกละแสนผมแม่งเลิกเลย
เลยบอก
ลิเธียม
หมดเลย
ลิเธียม
แต่ลิเธียมมันแพงนะ แต่มันจ่ายได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไงล่ะ
เทียม
มันจ่ายได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ลิเธียมที่ที่แปดสิบ ลิเธียม
ครับ
โอเค
อืมเกลือ อืม ไฮบริดออฟกิ
อย่าจวบนะ
ส่วนน้อย กุ๊กไก่อะไรกันช่าง ทุกเป็นทางการแล้วมีแต่คนอื่นที่อยู่กับมันไปถ่ายมันเป็นช่อง แต่มันลงมือทำจริงงานอ่ะ
คือพวกเนี้ยมันทำการกุศลเพื่อที่จะให้ยอดวิวมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีรายได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่มันไม่มันไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ มันทำเป็นคลิป
ได้ ขายเป็นกิจจลักษณะ
จริงนะพวกแอร์นี่ต้องผันตัวมาทำโซล่าให้หมดแล้วพวกพวก
จะทำแอร์เลย
พวกแอร์
อืม เนาะ
เขาไม่ได้ดึง neutral จากตู้คอมพิวเตอร์ไปใหม่
เออเออ
ไอ้ load ที่หนึ่งจะย้ายมาเป็น backup load ที่สองเอาไว้ใช้ในบ้านเหมือนเดิมไม่ได้ย้าย
อ่า อ่า อ่า
load ที่สอง ไอ้ load ที่หนึ่งที่ย้ายออกมานี่คือเอาแต่ลายเครื่องลายออกมาโยกโยกเข้าตู้เป็น backup
ครับ
แต่ load neutral เราไม่ได้ย้ายเพราะว่าถ้าย้ายมาถ้าย้ายมา load หนึ่ง load สองก็ neutral ก็จะลอย
อืม
เพราะว่าเป็น neutral ร่วมกันไง
ครับครับ
สอง load เนี่ย neutral ร่วมย้ายอะไรหนึ่งไม่ได้เลย
ครับ
ถ้างั้นต้องดึง มีต้นใหม่ แล้วก็ย้ายหมด
ต้นไม่ไม่ได้ต้น คาร์บอนน่ะพูดง่าย
มันต้องมีมันต้องมีเคมีผสมอีกใช่ป่ะ
ไม่ไอ้นี่แต่มันต้องแยก
เออมันต้องแยกก่อนเพราะว่า
ผมไปดูที่ไอ้ไอ้ไอ้นี่มาแล้วดูที่ไอ้ หนองคายอ่ะ ตอนที่เรืองอยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ แต่ไม่ยอมปล่อย เทคโนโลยี ลงเรื่องการกำจัดขยะ
อืม
ผลพอได้คือน้ำมัน คือถ้าถ้าบอกถ้าบอกว่าเอาน้ำมันมาเอาขยะหายไปแล้ว แต่น้ำมันน้อยๆเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกแต่มันคือเครื่องเดียวกันนั่นแหละ
กำจัดขยะนี่
กำจัดขยะก็คือเอาเอามาทำน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแต่กำจัดขยะได้ไม่ต้องไปกองนอกนอกนอก เขาเรียกนอกจังหวัด
เค็มดิลูกพี่ ที่หยอดน้ำ
มันบ่มีน้ำ
อ๋อผมต้องคุกคิดหน่อยเนาะ
เอาอยู่บ่มึงสิเอาซำนี้
นี่แหละ
เอาเหยก็จะ
ๆเป็นสแต็กเขาเรียก
อ่า พอพอให้ความร้อนก็มันก็ระเหยไป แบ่งแบ่งชั้นหมดแล้ว
กระดูกใหญ่เป็นก้อนแล้วพี่ มาแล้วครับต้มอึ่งเชฟเรือง เขากลับมาแล้ว ห่างเหินฝีมือเชฟเรืองไปนานมากเลย
ก็เหมือนที่ติดอินเวอร์เตอร์ไว้ตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะ ทุกยี่ห้อ
เฮ้ยแต่แต่ที่เราไปที่เนี่ยต้องไปดูเรื่องระบายความร้อนด้วยเด้อ
เออนั้นเดี๋ยวได้งานก็ด้นดี
อืม
เราไม่ได้คิดเองหรอก
เราไม่ได้คิดนะเขาจัดการเอง
บางจากก็คิดไปแล้ว
ยังไม่เปรี้ยวยังอ่ะมะนาว
อืมปาดไปแล้วด้วย
อืมใส่ อืม
ทำไมไม่เรียกน้องออกมาเลย
ให้นอนอยู่ข้างในก่อน
ข้างในอยู่ข้างในก่อน
<laughs> กลับไปเลย อืมกับมะนาวแล้วพอดี มาพี่พิทักษ์กินบ่ ผัดเผ็ดเม่นเชฟเรือง อืมเหรอเยี่ยม
ไอ้ไอ้นก
สุดยอดเลย
ไอ้นกได้โทรคุยกับ ตำนานบ้างวะนกฮาตาลิอะได้คุยกันไหม
ไม่คุยพี่เบียร์
เงียบไปเลย
คุยกันอยู่ในเฟซแค่ในเฟซเลย ซิมเบิ้งลูกพี่ นี่ ฝีมือเชฟเรือง สุดยอด <laughs> แม่พี่เบียร์แกไปอยู่ป่าอยู่เขานู่นพี่นพอ่ะ
ก็ มัน เนี่ยไอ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 โทรเอทมันขายมันโทรเอทแล้วขายมันเลย เคสตาไง
อ่าวิธีกินของเชฟเรือง
เซลล์โทรเอท
โอ้หนาขาวบนเดินเป็นดาราเลย แซ่บป่ะครับ นี่ กลับมาแล้ว
เขา
เอาแล้วพีเตอร์
เขาขอถามเฟสมาตั้งแต่แรกแล้ว
เขาตอบที่ไหนเปเลย
คือรู้เลยเออ
พี เอ็ม มะ พีเตอร์
จำไม่ได้
อืม
ห้า ห้าสิบห้า
สุดยอดครับ
สี่สิบห้า